เธอรอยยิ้มของเธอ
สภาว่างเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับหนูว่างมาก
ว่างมากก็มานั่งในใจผมนะครับ
ไม่ได้
โอ้โหได้ยินพอดีเลยได้ยินพอดีเลยอ่ะได้ยินกับหูเลย
โอเคไม่ได้หนูชื่ออายุ หนูชื่ออายุ
อายุจะหน้างอนๆหน่อย
ใช่ กลมกลมก็มีแต่หนูนั่นแหละที่เป็นห่วงพวกพี่
ไม่หนูเป็นทุกคนก็เป็นห่วงพวกพี่ทุกคนตอนแรกหนุ่มทุกมาม่าก็บอกให้ผมทุกคนมาหาพวกพี่มาขอโทษพวกพี่กันแต่ว่าคือติดต่อพวกพี่ไม่ได้เพราะรู้ว่าพวกพี่น่าจะฟิลแบบนึงไงก็เลยรอ
ไอเรื่องจบอะไรมันไม่เฟลมันแค่คิดว่าอนาคตมันแบบมันก็จะยากอะแต่เรื่องแบบสภาบังคับจบมันไม่เฟลหรอกมันก็เป็นตามกฎ
ใช่บังคับจบหรอกเข้าใจ
พี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไปจกปูนก่อนครับพี่
ไปด้วยได้หรือเปล่าหยอก วะ
แค่นั่งคิดว่าแบบอนาคตแบบจะเล่นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
พอดีผมไปกับหวานใจอะครับ
โอเครู้เรื่องเลยมีหวานใจและ อ้าวพี่ใหญ่ตอนหนูจะฟ้องดาดีนะ หนูได้ยินนะ
ได้ยินเหรอ
ได้ยินคิดถึงนะ
น้องสาว
โอเคน้องสาว
390ไม่
ไปบาร์ดีกว่ามั้ง
ไม่หรือว่า
เมื่อวานโดนบาร์ไป700,000
เกินไปหรือเปล่า
ชีวิตยิ่งท้ออยู่แล้ว
เกินไปหรือเปล่า
แล้วบอกเรื่องนั้นยังไว้ก่อนละ
อ่ะหนูได้คุยแล้วครับ
เรียบร้อย
โอเค
พี่รักไปไหนอ่ะ
สภาผมเช็ดให้สภาด้วย
ฮะ
ผมน่ารักไง
พี่ทำอะไรนะ
เช็ดรถครับ
อ๋อพี่เช็ดรถครับ
เช็ดอะไรมอเตอร์ไซค์ให้ไอ้จักรยานยนต์เนี่ยนะ
แล้วก็ระเบิดอีกรอบ
อยู่เปล่าพี่ใหญ่ไม่อยู่มั้ง
ขี่ได้ไหม
ขี่ได้แต่พี่เอาไปชนกันแล้วนั่นเดี๋ยวมันจะระเบิดอีกรอบนะ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยพี่ศักดิ์เหรอ
ครับ
มันยกล้อได้ป่ะครับ
ไม่ได้ไม่ลองดูดิพี่หนูจำไม่ได้อ่ะไม่น่าได้นะได้เหรอ
พี่ศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูไม่ออกเลยไม่ได้ใส่ชุดตำรวจ
พี่อ้วนสวัสดีครับใช่แล้ว
พักร้อนเนี่ย
พี่เมษาสวัสดีครับ
ไปจกปูนเหรอเนี่ย
ไปจกปูนกันมา
ใครคือผู้หญิงคนนี้
มาลี
อ๋อ
มาลีเป็น
ไม่น่าบอกเลย
ไม่น่าบอกใคร พี่เตี๋ยวก็จำได้พี่ก็จำได้
เจรักดูดิ
สวัสดีครับมาลี
โตแบบสาวลุ่มล้อม
ถ่ายรูปไปก่อน
สวัสดีฮะ
วันนี้เหมือนเจอก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะ
ถ้าหนูถ่ายรูปแล้วได้จะไปทะเลาะกันอดีตหรือเปล่า
ไม่ทะเลาะหรอก
โดนอะไรมาเลยเต็มตัวเลยเนี่ย
ปั่นจักรยานครับ ตายเพราะจักรยาน
ว้า วสาวรุ่มร่อม
ตายเพราะจักรยาน
แค่ทำอะไรครับ
เดี๋ยวไปจกปูนก่อนนะ
จกปูนไปเขาไป
ราชางานดำก๋วยเตี๋ยว
สรุปตำรวจไม่เข้าค่ะ
ไอ้นั่นมันไปไม่ได้ต้องรอ
แล้วมารีอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
30
ก็อาจจะรัก
ไปตอมอมา
ไม่ว่าไงครับพี่
ไม่ต้องไปคนอื่นเลย
โมหรือเปล่า
ไม่ได้
อะไร
ลุงก็หาตังค์ให้ตัว
สรุปตำรวจไม่เข้า
เอง
พี่เมษาอุดจกปูน คุณครูอ้วนไปเสียบาคาร่าต่อ
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
สวัสดีครับ
ชีวิตโคตรท้อเลย
พักร้อนพักร้อน
ใช่
สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอาจจะไปเฮย
สภาจางรถบอกนะครับ
ครับพี่
ใครอ่ะลูกสาว อะไร อะไรอ่ะฮะ
คุณเธอมันโคตรสมัยสมัย เห็นเธอแล้วอยากจะเข้าไปเคยเรียบร้อย เธอมันทำให้ฉันสะบึมบึมบึม
โอ้โหพี่ชายขี่รถปุ๊บ
ลูกสาวก็ไม่เว้น
ทำให้ผมละลายหายไป เอ้ยวันนี้หนูเห็นคนนี้เข้าไปแอบฟังในตอนคุยกันด้วย แล้วหนูก็เอาเขาออกเองแหละ
ประเทศไทยครับ
เขาไปนอนฟัง
ทำไมหนูดื้อ
พี่สะเดาพา
พี่สะเดาอนุญาต
บอกว่าฟังได้
ประเทศไม่พัฒนา
แล้วหนูก็เลยเอาออก
พี่สะเดาบอกว่าให้เดินตามมาเลย
ที่รักมีเอดีไหม
ไม่พกเลยครับ หนูพกแต่ข้าวอ๋อเด็กหนูได้ยินเป็นใจรัก หนูขอโทษ หนูขอโทษได้หรือเปล่า
มา
อะไรสลบอยู่ห้ามพูด
ยังไงล่ะ เงียบ
หนูเจ็บ
เจ็บได้ยังไง
เสียงเหมือนน้ำหอมเลยอะฟังกี่ทีก็เหมือนน้ำหอม
จะรักทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวว่าจะไปปั่นจักรยานเล่นแล้วครับพี่อ้วน
จกปูนเรือเดินครับ
ครับ ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกอย่างนะคะ
เช่นกันครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
ที่รักปล่อยลูก
ครับ
ทำไมอ่ะ
มีละ
สนุกหรือเปล่า
หนุกครับ
รถสภามีคันแรงกว่านี้ด้วย
รอเวลาเพลิน
เวลาอะไรอะพี่จะไปขายยาเหรอ
ๆผมจะไป
พี่มันมีหมวกใหม่เข้ามาด้วยนะ
จปูนครับ
หมวกชินามอโลอ่ะ มันชื่อชินาเมลอนชิน
อยู่ในหมวดหมวกเหรอ
ไม่ใช่ มันอยู่ใน มันไม่ใช่หมวกอ่ะ มันเป็นแบบหูแบบที่พี่เขาใส่เนี่ย อยู่ในเดดิคอล
มันจะเข้ากันไหมอ่ะ
<laughs> ลองใส่ไหมล่ะพี่วอน
ไหนครับ
มันก็จะแบบตะมุตะมิอ่ะ
เจ็บ
ลูกสาว
ทั้งตัวทั้งใจเลย
ใครทำหนู
ไม่รู้โดนอะไร อยู่ๆมันก็ปวดไปหมด
ไม่นอนเหรอใจรัก
ไม่ง่วงเลยครับพี่ พี่สักกริน
จำลักษณะคนร้ายได้ไหม
ปวดหัวปวดหัวเนี่ยพี่
พี่ก็ไปนอนสิ
เราจะจำไม่ได้
ใช่พี่จะมาส่งสาวเข้านอนก่อนแล้วพี่จะไปนอนแล้ว
อะรู้แค่หัวใสๆอะรู้แค่นั้นน่ะ
เกินไปหรือเปล่ามาส่งสาวเข้านอนอ่ะเกินไปหรือเปล่า
หัวใส
ไม่ปกต
ใช่รู้แค่ว่าหัวิเขาใส
อ๋อปกติด้วย
อะ
ใช่
ๆคุ้นๆนะคนหัวใสๆอ่ะ
เฮ้ย
ใช่แล้วเมื่อกี้หนูก็ได้ยินเสียง
เฮ้ย
โยมบาลดุๆอ่ะเป็นโยมบาลผู้หญิงอะโยม เสียงเขาดุมากเลยอะ
ยมบาลมีผู้หญิงแล้วอะ
เสียงดุมากเลยอะเสียงคล้ายๆแบบม้าแต่ไม่ใช่นะแบบม้าเสียงหวานอะเสียงเขาดุนิดนึงอะ
ใครไหนเออเออเหรอ
ใช่ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
ไม่รู้
ใครทำลูกสาว
นั่นน่ะสิใครทำหนูก็ไม่รู้
สงสารนะปั่นจักรยานแล้วตกอ่ะหนู
ผมโดนทำร้าย
อืม
สงสารพี่นะ
สิทุกวันนี้แบบม้ากับป๊าก็มาไม่เคยทักหนูเลยมีแต่พี่แก้วที่
ขอบคุณครับพี่สงสาร
ปั่นจักรยานแล้วตกอ่ะมันเกินไปหรือเปล่า
ทักบอก
ผมโดนทีบผมไม่ได้ปั่นจักรยานแล้วตก
ที่รักทำไมไม่ทักบอกลูก
แบบนี้หรือเปล่า
นะ
ไม่ต้องเถียงกันทั้งคู่
โอ้ยผมเจ็บผมจะถลบอ่ะเนี่ย
ทั้งพ่อทั้งแม่
พี่ก็ไปนอนโรงพยาบาลสิครับ
เหลือแต่พี่ชายที่ดูแลน้อง
โอ้ผมปั่นจักรยานเล่นอยู่
โอเคปั่นจักรยานเล่นอยู่
มันไปรับพี่มาพ่อแม่แล้ว
ใช่
ไม่มีอะไรทำเลยอะ
โห นี่แน่เพิ่งทักมา
ให้หนูไปช่วยครับของไหม
ถีบเหรอถีบเหรอถีบเหรอ
ไงอ่ะ
ฮะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็พี่บอกพี่จะไปครับของกันอะ
เอ้ยใจรักงั้นใจรักอยู่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ลาดกระบุงครับอยู่บ้านอินเดียอยู่บ้านอินเดียใกล้ใกล้
เอ้ยมันใกล้เชฟ ใกล้เชฟใช่ปะ ฝากซื้อน้ำตาลมันได้เท่าไหร่อ่ะตัวคนเราอ่ะ
ได้นิดเดียว
โอเคซื้อเท่าซื้อเต็มตัวเลยเพราะว่าตอนนี้ใกล้หมดละ
ไม่ ได้ไม่เต็มตัวด้วย เพราะว่าตัวหนัก
ก็ตามที่เราว่างอ่ะ
ว่าง1 โลอ่ะ
ไม่ต้องซื้อละ
<laughs> เดี๋ยวหนูเบิกรถ60 โลแล้วซื้อให้
โอ้เอ้ยเราว่าง1 โลเลยนะมันได้เหรอมันจะกี่รอบเนี่ย
ก็เบิก60 โลได้ไงเท่ากับว่าตัวหนูก็จะได้61 โล
ไม่ใช่แล้วเวลาเราเทรด
ให้
ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกนะ
พี่เชฟช่วยไง
เอาโอเค
เราไปกันอันนี้เลย เราไปกันสามคันเลย แล้วเราก็เอามาสำรองจ่ายไว้แล้วค่อยเอาเงินจะได้เยอะๆด้วยอะ
ได้เสมออ่ะ จะรอยยิ้มของเธอ เขียนยังไงอะแฟมิ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบายครับ
ครับ ทำอะไรครับ
เธอเท่านะ มันไม่ไหม้นะอ้าว คุณครูครับเพื่อนทำจักรยานหนูแตก
อีกแล้วเหรอ
เพื่อนทำรถจักรยานหนูพัง
ซ่อมอยู่ไหน
พี่ซ่อมทำไมหนูซ่อมฟรี โอ้
เหรอผมไม่รู้
เดี๋ยวจะเชื่อเลย
จะเอาทำของเขาพังก็ต้องซ่อมคืน
เพื่อนแกล้งหนูครับคุณครู
เพื่อนรับผิดชอบอยู่นะ
แต่รถสภามันไม่ต้องซ่อมอ่ะ โถ พี่รวยกล่องซ่อมแหละหนูรู้
ไม่เหลือครับเป็นมีตังค์แล้ว ไม่ขี่แล้ว
ไม่ขี่แหละ เธอรอยยิ้มของเธอ
สภาว่างเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับหนูว่างมาก
ว่างมากก็มานั่งในใจผมนะครับ
ไม่ได้
โอ้โหได้ยินพอดีเลยได้ยินพอดีเลยอ่ะได้ยินกับหูเลย
ใช่ป่ะหนูเขียนถูกป่ะ
หนุ่มในใจเยอะ
น้ำเหนือน่ารักอ่ะคนไหนคือน้ำเหนือ ฮะ ไม่ สาวพี่หรือเปล่าที่เยอะนะไม่ใช่หนุ่มหนูหรอก
ไม่มีครับ
เรื่องจริงครับ คนนี้คือน้ำเหนือเหรอ เขาชื่อลิกกี้ไม่ใช่เหรอ ลิกกี้โซคิว
ฮัลโหลน้องน้องมาแลนด์เนี่ยน้องมีใบอนุญาตยังครับ
เรื่องผมครับทำไม
คุณมีใบอนุญาตยังครับ
พี่ถ้าพี่มาแล้วบอกนะ
โอเลย
โออะไรเดี๋ยววิ่งเล่นเรา เขาไม่ได้ชื่อลิกกี้เหรอครับ เขามีหลายชื่อเหรอ เขาไปแอบฟังเขาคุยกันได้ปะ
เหงาวะแทงเลยป่ะพี่
โทษ
ไม่เอาน้องแล้ว
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ รับฟรีของขวัญต้อนรับลูกค้าใหม่
อันนั้นหัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
หลบไป
เพียงช็อปครั้งแรกกับ Shopee กดเลือกโค้ดส่วนลดพร้อมลดเพิ่มทันที
พี่จะไปหลอกเงินคนทุกแลนด์เลยเหรอ
ฮะ หลอกเงินอะไรอ่ะ
จะไปปล้นคนทุกแลนด์เลย
อุ้ย
ใคร
พี่อ่ะ
เกินไปหรือเปล่า
บ้าเหรอไม่เห็นได้ปล้นใครเลย
เอ้าพี่เจแปนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
โอเค
ใช่ใช่ใช่นี่ใครอะ
โอเคไม่ใช่โอเค
เออใช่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 
เออสมัย
เขาไม่แต่เขาชื่อลิกกี้ไม่ใช่เหรอพี่ อ้าวเบอร์สภาไปไหนวะ
ไอ้แก้วอยู่ไหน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  เฮ้ยไปตกด้วย เฮ้ยอย่าต่อย
หิวข้าวอ่ะไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะ
รักเรียกใครอ่ะ
ฮะ
รักเรียกใครอ่ะ
เรียกอะไรหรอ
ต่อสภานะเวลานี้
<laughs> โอ้าแล้วส่งไม่หมายถึงว่าใครจะติดต่อสภาณเวลานี้ไง
ติดต่อสภา แล้วติดต่อสภาโทรเบอร์ก็ได้
ติดต่อ
ไม่แบบเราพูดทางการเราพูดทางการ
สภานะเวลานี้
โอ้ติดต่องงว่างงว่าหรือว่าเราควรนอนวะพี่เกินไปอ่ะ
ใช่ใช่หนูควรนอน
ไม่เอา
รอข้างนอกนะไททัน
จะไปซื้อของกันแล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่
จะไปแล้วกำลังจะไป
โอเคได้
ตอนธรรมดา
รอแป๊บ
เรื่อย เนี่ยกูเปลี่ยนชุดแก๊งหรือไม่มี story ใส่ชุดแบบปกติมากูต้องทำงานหาเงินแล้ว
พี่เอาชุดแก๊งไปซักมั่งนะเกลือขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้โห
น่าจะเค็มหลายอยู่
ไหนมาลองชิมดูเปล่า
แล้วเหรอเขามาทำไม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่เหมือนลิ้นเสียเดี๋ยวลิ้นมันไม่รับรสอะดิ
อุ้ยเลียด้วยเหรอ
ก็พี่ให้ชิมเสื้อโอ้โห น้องๆจะไปซื้อเกลือที่ร้านเชฟแล้วอ่ะ
ดีครับ
เดี๋ยวเก็บรถก่อน